อ่ะเอาละครับ คนดูก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมเองช่องน้องภูมิเล่นเกมนะครับผมและยังอยู่กับเกม Roblox map Ben 10 นะครับผมแค่หาตัวเอเลี่ยนเนาะคนดู map ง่ายๆเนาะคนดู ไปดูกันเลยว่ามีจะเจอตัวไหนบ้าง ผมเจอ 14 ตัวนะ เนี่ยดูจากบนหัวผมได้แต่ไม่ก็นั่นอะครบ 14 มันต้องหา 79 ตัว เดี๋ยว ปึ๊ด เอาค้าง เอาค้างคนดู เดี๋ยวผมค้าง มันจะเจอเอเลี่ยนไหมเนี่ย ในนี้มันจะมีเอเลี่ยนไหม วิอะไรอ่ะ อยู่ในภาค Ultimate คนดู อันนี้อยู่ในภาค Ultimate ตัดไปตอนออกไปข้างนอกเลยคนดู let's go โอเคคนดูผมก็ออกมาได้นะ เอเลี่ยน เอเลี่ยน นั่นไงแคนนอนโบ ผมมองไม่เห็นตอนแรก อ่ะเขาทำไมเขาแปลงเป็น Game Master ได้ อ๋อ นี่เปล่า นี่เปล่า นี่ไง อ๋อ ฮีทบาสเรื่องราวมันเริ่มมาตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันก็มือเข้าด้วยแรงลี้ลับเปลี่ยนแปลงรูปเป็นเหมือนข้ากับลมพลังอีกมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่จะกลายเป็นเบนเทน เขามีพลังปูแม็ก ปู ไปหาต่อเลยคนดู ฮึดฮึด ฮึด อันนี้อยู่ในภาค Ultimate กับ Alien Force วิวแก๊ก อันนี้ภาค Reboot คนดู อันนี้ในภาค Reboot เอ้า ผมเกิดตรงนี้แต่ลืมดู Extra Red โอ้โห ดูโคตรง่าย เอ้า เฮ้ยเกวน เกวนเกวนเกวน ถ้าเป็นในหนังมันบินขึ้นไปหาได้นะคุณดู โอ้ย ต้องลำบากลำบน ได้แล้วเกวน เกวนตอนเด็ก เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไรอะคนดูมันอยู่ในภาค Ultimate นะ ผมจำชื่อไม่ได้ อยู่ในภาค Ultimate เพลงคุ้นๆนะคนดู ในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง ผมเห็นเอ็กแดงนะเมื่อกี้นี่ แสดงว่ามันต้องมีตัวบางตัว นี่ไงไอ้ปูที่อยู่ในเทนภาคแรกเลย เค โอ้ย อะไรวะ ดิโต้หรือไม่ใช่ดิโต้ อะไรวะ จำชื่อไม่ได้คนดู ผมเก็บร่าง Ultimate ไม่ได้นะ โอเคคนดูผมจะหาตัวเดียวแล้วผมก็จะปิดคลิปเลย เจอโคตรง่าย อันนี้อยู่ในภาค Ultimate นะคนดูตัวไหนตัวเนี้ย โอเคครับคนดู คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้กันนะครับผม สวัสดีครับ